3 เทคนิคสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ หลายๆ คนอยากจะมีรายได้บนโลกออนไลน์ แต่ไม่รู้วิธีการจะต้องทำอย่างไรดี วันนี้คุณตามาแบ่งปันประสบการณ์ตรงค่ะ จากคนที่ต้องบอกว่าติดลบเลยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นมาจับธุรกิจออนไลน์แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ 7 เดือนนำพาธุรกิจเนี่ยเรียกว่า 8-9 หลักเลยนะคะ ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆสบายๆ วันนี้มาบอกเทคนิคพวกเราหลาย ๆ คนที่อยากจะสร้างตัวตนและรับรายได้ปังๆ บนโลกออนไลน์ทำแบบนี้นะคะ วิธีที่ 1 เลยคือเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารักเราชอบ วันนี้เรารักเราชอบอะไร เราต้องรู้ตัวเราก่อน ถ้าเรายังไม่รู้ว่าสิ่งที่เรารักเราชอบอะไร ให้เราสังเกตแบบนี้ค่ะ อะไรที่เราทำบ่อยๆ เช่น บางทีบางคนอาจจะชอบทำกับข้าวบ่อยๆ บางคนอาจจะชอบร้องเพลง บางคนอาจจะชอบเต้น บางคนอาจจะชอบสอนนะ คุณมีสิ่งที่คุณรักคุณชอบก็คือสิ่งที่คุณโฟกัสบ่อยๆ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ เมื่อคุณเจอสิ่งที่คุณรักและสิ่งที่คุณชอบเรียบร้อย วิธีที่ 2 ค่ะ คือนำเสนอตัวเองค่ะ คุณ present ตัวเองนะคะ ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok YouTube ทุกๆ ช่องทางล้วนแล้วแต่มีผู้ติดตามทั้งหมดเลย ถ้าวันนี้ข้อมูลของคุณน่าสนใจ ไม่ว่าคุณจะสอนเต้นสอนทำอาหารสอนร้องเพลง หรือค้าขายบนโลกออนไลน์คุณก็สามารถทำได้ วันนี้คุณจะจับกลุ่มคนได้ยังไง มันขึ้นอยู่กับหัวข้อค่ะสำคัญมากที่สุดเลยคือเทคนิคที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากการนำเสนอตัวเองออกหน้ากล้องแล้ว เราจะต้องรู้ว่าวันนี้คนเขาจะคลิกคลิปเราเนี่ยเพราะอะไรครูบอก trick ให้นิดนึงค่ะ คนส่วนใหญ่อยากจะรู้วิธีการต่างๆ ที่เราทำได้ เช่น คุณเต้นเป็นคุณสอนวิธีการเต้น คุณร้องเพลงเพราะคุณให้เทคนิคการร้องเพลงเพราะคุณทำอาหารเก่ง คุณให้สูตรลับอาหารเนี่ยแหละค่ะ คือเทคนิคที่คนอยากรู้ก็คือ how to นั่นเอง ความรู้ที่เขาอยากรู้ ถ้าเป็นคุณคุณชอบคุณรักในด้านนั้นๆแล้วคุณอยากรู้อะไร เอาความอยากรู้นี่แหละค่ะทำเป็นเนื้อหานะคะเพื่อแบ่งปันเป็นประสบการณ์ดีๆให้กับผู้คน แล้วคนจะติดตามคุณเยอะขึ้น เยอะขึ้น จนสามารถสร้างรายได้ได้อย่างง่ายๆสบายๆหลาย ๆ คนค่ะ เริ่มทำสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบนะคะ บางคนถ่ายคลิปลูกนะคะ เวลาไปเที่ยวต่างๆ แล้วก็พากย์เสียงตลกนะ กลายเป็นว่ามีผู้ติดตามดูคลิปเป็นล้านล้านวิวเยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหมเขาทำจากสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาชอบ เขานำเสนอค่ะเขาถ่ายออกหน้ากล้องนะคะ และที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ คือเขาให้ความรู้คือเวลาไปเที่ยวยังไงเขาก็แบ่งปันไปเที่ยวตรงนี้สนุกยังไง ให้วิธีการให้ความสนุกให้ความบันเทิงก็ได้ นี่เรียกว่ารายได้วิ่งเข้าหาคุณอย่างแน่นอนกลับกันค่ะวันนี้คุณรักคุณชอบ แต่คุณไม่นำเสนอตัวเองออกหน้ากล้อง คุณไม่ได้ให้แบ่งปันเรื่องราวดีๆกับผู้คนความสนุกต่างๆ มันหายไปอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลย ดังนั้นวันนี้รายได้จะไหลเข้าหรือเปล่าขึ้นอยู่กับเราเริ่มหรือยังลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ดูนะคะ คุณตาเองออกหน้ากล้องแล้วก็สร้างการตลาดแบบฟรีมาตลอดค่ะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตมาเรียกว่าก้าวกระโดดมากจากคนที่อยู่ห้องเช่านะคะ 7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านได้นะคะ วันนี้เพราะว่าครูเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เปลี่ยนการลงมือทำใหม่ๆทำทุกอย่างด้วยความรักค่ะ ถ้าไม่รักก็จะไม่ทำเลยทำทุกอย่างด้วยความสุขค่ะ ถ้าไม่มีความสุขก็จะไม่ทำเลย ดังนั้น วันนี้ลองเอาเทคนิคไปปรับใช้ดูนะคะ ใครมาใหม่อยากเปลี่ยนชีวิตคลิกเลยนะคะ มหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งฟรีค่ะ และสามารถติดตามครูที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ ฝากติดตามช่องต่างๆของครูด้วยคลิปดีๆมีแบ่งปันเพียบเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ